หน่อยช่าง ช่างเร็วๆหน่อย
ต้องจำเป็น โทรเรียกได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ไม่รู้ว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยอยู่คนอยู่ไหน
สวัสดีค่ะกับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ เอ่อ
อยู่บ้านตลอดครับ
ใบพัดหม้อน้ำแตกนะคะ
ทำรถอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านตลอดบ้านไหน
นี่
<laughs> ต้องถามว่าบ้านไหน
ทำไมมันแตกอะพี่อี
เป็นอาการจากแท่นเครื่อง โยกได้ครับ
จริงไหม
น็อตรูปครับ
เอาแค่เครื่องนี่เหรอ
อยู่กับมารีรัตน์นะคะ
ใส่ได้
รถมารีรัตน์สองคัน
เราซ่อม เอาผมส่งไหม
ตรงครับ
จบ
นี่นะคะ อันนี้ถมสระลุงนะคะ
ว่า
อันนี้เป็นบ้านเสียเน็กนะคะ อยู่หลังบ้านโน่นนี่แหละ เขาก็ขึ้นบ่ไหวคือเฮาคือกันวะ
ไอ้สั่งกินเต้ารอย อ่าจับโอ้ย
มันติดอะแล้วหนูก็ถอยอะถอยแล้วมันก็เตกเลย
น้องตรา
ได้ยินเสียงเลย
จับตรา
ไฟแรงบอก
จับของหรือจับอะไร
ไม่
ฮัลโหล
โอ้สั่งของก่อน
เออยี่สิบจุดห้า อ่าจะเป็นเดี๋ยว รูมันก็มองยากหน่อยนะ หนึ่งสอง สี่ครับสี่ตัววัดประมาณเบอร์สี่ครับที่จับกับไอ้ครีปั๊มนะ แต่ อ่ามีใช่ไหม เอามาหนึ่งตัวแล้วอุ้มลมพลาสติกด้วย วง เกิดยางนะเกิดยางเนี่ยมันเป็นออยชุมก็ลอยจากบ้าน
ไปแล้ว
ครบนะ แล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนยางในเลยครบนะ เนาะ เอา เป็นประมาณความกว้างมันก็ประมาณ ห้าสิบแปด ไม่ถึง ยี่สิบสาม
ช่างสั่งอะไรนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะวันไปไปทวนทีเดี๋ยวไปไปปริ้นโนกันแล้วจะทวนให้
ตอนนี้ก็บ่ายแล้วโอ้ ฝุ่นขี้เหร่เถอะ
ไอ้ไอ้
ตอนแรกว่าจะล้างรถนะคะ
ไอ้ลมเนี่ย
พ่อบอกให้มาวิ่งงานกับมารีรัตน์นะคะ
ไอ้ที่มันยึดจังยึดจอเยอะเลย
ก็เลยมาวิ่ง ฝุ่นเยอะมากเลยอะยังไม่ได้ล้างมาเป็นอาทิตย์แล้ว
เอ่อ นี่เนี่ยจบ น้ำมันเครื่อง สี่สิบ เจ็ดเจ็ดลิตรเอาเจ็ดลิตร เออวิกรองเออ แต่ยังไม่ฟันธงนะ อาจจะมีอื่นๆเพิ่มเติมอีก
มันแล้ว
อ่าตรงนี้แหละจบ
สเดยเจริญเลยมองอี
เอาดูหน้าอาการแล้วพี่มองแบบสแกน
อันนี้อันนี้ค่าช่างสามร้อยบาทใช่ไหม
สแกน
ครับทุกอย่างสามร้อย
จะเอาหัวลง
พี่อีน่ะ พี่อีจะเปลี่ยนตอนไหนตอนเย็นบ่
เปลี่ยนกลางคืน
กลางคืนครับ
พี่อีใส่ม่านให้หนูเด้อเด้อ
เออดูชุดช่างน้อยจะให้ใส่ม่านเหรอ
ช่างก่อนขึ้นช่างก็ถอดชุดลงข้างล่างแล้วช่างก็ขึ้นไปใส่ข้างบน
ถอดหมดเลยใช่ไหม
เด้อนะเด้อ
ครับ
ครับครับละเด้อล่ะ
เดี๋ยวรอน็อตก่อน
ได้ยินเสียงท่อเมกาตั้งแต่ไกลยังไม่เห็นรถมาเลย
เอารถแรงรถแรง
แรงจริง
เดี๋ยวแกใส่น็อตให้ก่อน น็อตพ่อกำลังไปหา
แตกสองอัน มาแล้วนะคะได้ยินแต่เสียงนะคะแต่รถยังไม่มา ในรถโต โอ้นี่ ได้ยินเสียงมาตั้งแต่ หน้างาน ตั้งแต่ อ๋อจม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  <laughs> โอ้โหควันขโมงนะคะ ควันดำค่ะคันนี้ <laughs> เทแล้วค่ะเททำทาง รถวิ่งอยู่สามคันนี่แหละ ตั้งแต่วิ่งมานี่เพิ่งจม นาน จม สงสัยรถกลัวกล้อง ถ่ายปุ๊บจมเลย <laughs> สงสัยกลัวกล้องแน่เลย ถ่ายปุ๊บจมเลย
ไม่มีคลิปลง
คนขับรถไถก็ดันไม่เป็นนะ ไม่ขึ้นเลยอ่ะ มันไม่ลอยอ่ะ พี่เทพ ชมกันยาวๆนะคะคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งด้วยนะคะทุกคน